สวัสดีครับ จากคลิปที่แล้วที่เราได้ทำการจัดอันดับ ห้า เค้าไพ่ที่ทำกำไรอันดับหนึ่งไป เค้าไพ่ที่ทำกำไรอันดับหนึ่งก็คือเค้าไพ่สองตัด วันนี้เราจะมาเจาะลึกวิเคราะห์ชำแหละเค้าไพ่นี้กันว่ามันทำกำไรกันได้ยังไง ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับเค้าไพ่สองตัดกันก่อนนะครับ ลักษณะเค้าไพ่สองตัดคือไพ่ที่ออกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะติดต่อกันไม่เกินสองครั้งพอชนะติดต่อกันครบสองครั้งแล้วมันจะออกไปตัดอีกฝั่งหนึ่งทันที อ่าเราไปดูวิธีการแทงไพ่สองตัดกันนะครับ ถ้าฝั่งไหนฝั่งหนึ่งออกชนะติดต่อกันสองครั้ง พอชนะติดต่อกันครบสองครั้งแล้วมันจะเปลี่ยนไปออกอีกฝั่งนะครับ รอให้ไพ่สองตัดออกชนะสองเม็ดแล้วเล่นอีกฝั่งหนึ่งได้เลยครับ ย้ำนะครับว่ารอให้สองเม็ดก่อนแล้วค่อยแทง วิธีนี้โอกาสเข้าไพ่เข้าจะเยอะมาก เพื่อนๆสามารถเล่นทบได้ในไม้นี้เลย และถ้าเราไม่อยากรอล่ะครับ บางคนบอกโหพี่กว่าจะออกสองเม็ดติดนานไปพี่ โอเคครับ วันนี้เราจะเข้าไปเล่นจริงสอนวิธีการเล่นรอเค้าไพ่สองตัดมากันด้วยเลย ผมเรียกกันว่าการวิเคราะห์เค้าไพ่แบบต่อเนื่องสองตัดนั้นมีสองรูปแบบนั่นก็คือสองตัดแบบสีเดียว และสองตัดแบบหลายสีนะครับ แต่ละห้องจะไม่เหมือนกัน เราต้องดูเค้าไพ่ที่ผ่านมาเป็นหลัก ผมจะเข้าไปเล่นที่เว็บสามารถเบ็ด เพราะเว็บเปิดใหม่ส่วนมากเค้าไพ่จะเล่นได้ง่ายครับ เพราะมีเค้าไพ่ที่นิ่ง อ่า เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะครับ อ่า ผมเข้ามาในห้องมังกรนะ พอดีผมเข้ามาเห็น มันเค้าไพ่มันน่าจะไปสองตัดนะ ผมก็เลยแทงไปเลย สังเกตดูครับ ห้องนี้มันจะเป็นตัดแบบสีเดียวนะ ผมค่อนข้างมั่นใจ เพราะว่ามันตัดไปแล้วถึงสาม อ่า สองครั้ง ผมคิดว่าครั้งที่สามน่าจะตัด ผมจัดไปเลยห้าร้อยอ่ะมาตรงจริงๆด้วยครับ นี่ อันนี้เป็นคลิปที่ผมเล่นมานะ ผมจะมาให้ดู อ่า บางคนถาม อ่า แทงรอยังไงมาดูครับ ทีนี้ผมจะแทงครับ ผมแทงรอนะ วิธีแทงรอเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นสองติดเห็นไหม สังเกตดูดีๆ มันจะเป็นสองติด ก็คือขึ้นสอง ตัดเสร็จแล้วขึ้นสอง ผมเลยแทง อ่า ตรงครับ เนี่ย ออกมาฮะ วิธีการอ่านคร่าวๆนะ อ่า ต่อไป อันนี้ผมก็คิดว่ามันจะตัดอีกทีนึงฮะ อันนี้ค่อนข้างมั่นใจอีก อ่า แต่ผมไม่ได้มั่นใจแบบ อ่า แดงตัดนะครับ อ่า ตรงนี้ผมก็ใส่ไป ตรงนี้วัดใจนิดนึงฮะ ถ้าเกิดว่าเป็นตัดสองสีก็จะได้เงิน อ่า เสมอครับ งั้นผมพอก่อน อ่า มาดูกันอีกห้องนึงครับ ห้องนี้เขาไพ่สองตัดมาอีกเช่นเคยฮะ สังเกตดูนะ น้ำเงินมาแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้ารอบ แดงมา หนึ่ง สอง สาม รอบ ตัดสามรอบ ผมคิดว่ามันจะเป็นตัดสองสี อ่าแล้วมันก็ออกมาตรงครับ กับที่เราคะเนไว้สูตรเค้าไพ่นี้ โดนสองตัดของผมไปถึงกับเปลี่ยนคนแจกไพ่กันเลยทีเดียวฮะ อ่าดูต่อครับ นี่ตรงนี้ผมคะเนว่ามันจะออกเป็นสองติดนะครับ เหมือน pattern ที่ผ่านๆมาครับ ผมจะเล่นไปที่น้ำเงินนะครับ ตอนนี้ แต่ผมแทงรอนะครับ เป็นการแทงรอ เราแทงไปนิดหน่อยพอครับ พอได้กำไรฮะ ถ้าสองเม็ดมาแล้วตัดเนี่ยถึงซัดไปเต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยครับ นี่เป็นวิธีอ่านเค้าไพ่เพื่อแทงรอนะครับ อ่าไม้นี้เสียฮะ นี่อย่างที่บอกครับ ค่อยๆเล่นนะ เวลาแทงรออ่ะ อย่าไปซัดหนัก อ่าตอนนี้ผมอยู่ที่ห้องเดิมนะครับ ผมก็แทงปิงปองฮะมันออกปิงปอง ผมก็แทงสลับไปสลับมาครับ มีได้มีเสีย เพื่อที่จะรอเนี่ยครับ มันขึ้นมาสองเม็ดแล้วครับ สองตัดต้องมาแน่ๆ ผมคิดว่า ผมก็จัดไปเลยครับ ห้าร้อยบาท สังเกตดูนะครับ มีหลายๆคนใช้เทคนิคนี้นะครับ จากที่ฝั่งที่ลงเงิน มีคนลงเงินเยอะมากครับ อ่าสิบเนี่ยครับปเก้าครับ ตานี้ อ่าเนี่ยครับ ง่ายๆ คือรอครับ รอให้ชัวร์แล้วค่อยกดหนักๆ อ่ามาดูอันนี้ห้องสุดท้ายนะครับ ที่ผมเข้าไปเล่นนะ เป็นห้องที่เพิ่งเริ่มเล่นมาเลยนะครับ จากที่สังเกตผมเห็นว่า มันขึ้นมาแดงสองเม็ดแดงสองเม็ดเห็นไหมฮะ ซึ่งมีโอกาสที่จะเป็นสองตัดครับ ไม้นี้ผมแทงรอนะ ผมคิดว่ามันจะขึ้นมาสอง เห็นไหมผมเลยใส่ไป ที่สีแดงครับ อันนี้แทงรอนะครับ แทงรอแทงรอ ขึ้นสองเมื่อไหร่อ่ะค่อยซัดหนักๆนะตัดไปฝั่งตรงข้าม สองแต้มกับเจ็ด ไม้นี้อ่าไม้นี้เขาไม่ทันโอเคขึ้นสองจริงๆด้วย ไม้ต่อไปเนี่ยฮะ เราหาโอกาสแบบนี้ครับ จัดไปเลย สองตัด ขึ้นมาอันนี้เขาเรียกว่าสองตัดสีเดียวนะ สองตัดสีเดียว ทำไมถึงเรียกสองตัดสีเดียวเพราะสังเกต แถวแรกของตาราง สีน้ำเงินขึ้นมาสาม โอกาสที่สองตัดน้ำเงินเนี่ยค่อนข้างจะยากอ่ะเนี่ยตัดแล้วฮะ เป็นสองตัด โกยครับ โกยเงินนะ รอจังหวะดีๆแบบนี้ครับ อ่า เดี๋ยวเราไปสรุปกัน มาสรุปชำแหละเค้าไพ่สองตัดกันนะ อ่า ควรจะแทงในจังหวะที่เค้าไพ่มาสองเม็ดแล้วตัดนะ ให้ดูดีๆเลยตรงเนี้ย คือซัดไปเน้นๆ ได้เสียเราแทงรอได้เสียได้เสียมาแทงนิดๆหน่อยๆพอนะ แต่พอตัดปุ๊บซัดไปเลย ต่อมาหาจังหวะที่มั่นใจและแทงทบ อ่า ตรงนี้สำคัญอีกเช่นเคย นักพนันนะครับ เราจะหาจังหวะแบบเนี้ยแทงทบ นานๆมาทีเราจะได้กำไรจากช่วงเวลานี้แหละ ข้อที่สามเนี่ย ฝึกอ่านเค้าไพ่เป็นประจำ คอยดูคอยสังเกตว่าก่อนหน้านี้มันจะเป็นยังไง เราอ่านเค้าไพ่เราลองสังเกตเราวิเคราะห์ดูว่า มันเป็นยังไง ห้องนี้เป็นสองตัดสีเดียวหรือสองตัดสองสี อ่า ฝึกทุกวันแล้วเราจะ เป็นเหมือนมืออาชีพเองอ่ะ เราจะรู้เองว่าเค้าไพ่มันมาทิศทางไหน สุดท้าย อ่า ผมอยากให้แนะนำ ไปเล่นกันที่เว็บเปิดใหม่นี้นะ อ่า ซี ที แปดห้าห้า หรือว่าเข้าไปที่สามารถเบ็ดเลย มันเป็นเว็บเปิดใหม่อ่ะ ส่วนมากมันจะ เค้าไพ่นิ่งไม่แกว่ง เอาแค่นี้แหละครับ ไปก่อนครับ